สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับผมเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามีสินค้าสวยๆนะครับ 3-4 รายการนะครับผมเอามานำเสนอนะครับ จริงๆก็สวยทุกชิ้นนะครับในร้านแต่ว่าอันนี้อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นเก้าอี้เป็นห้องเต้นะครับผมเป็นห้องเต้ ไม้พยุงเก่านะครับ เป็นไม้เก่านะครับ รุ่นนี้จะสายพานร้อยในนะครับผมเนี่ยครับ ตัวสายพานตัวนี้นะครับเนี่ยร้อยอยู่ในเนื้อไม้นะครับ จะแข็งแรงนะครับผมเวลาเรานั่งนะครับ ตัวสายพานจะไม่ถูกับไม้ตรงนี้ครับทำให้สายพานไม่ขาดนะครับ จะยืดอายุการใช้งานไปได้อีกยาวนานนะครับผมตัวนี้เป็นไม้เก่าเป็นพยุงล้วนเลยนะครับ มีแต่แก่นดำๆแบบนี้นะครับผม ท่านที่ชื่นชอบประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็สนนราคาที่ 11,000 บาทนะครับ และก็จะเป็นรายการต่อไปนะครับ เป็นโต๊ะทำงานนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะมีโต๊ะทำงานมา 3 รุ่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้มะค่านะครับ ไม้มะค่าล้วนนะครับ หน้าท็อปก็จะเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับ กว้าง 83 นะครับ ยาว เดี๋ยวผมวัดก่อนนะครับ ยาวประมาณ 180 นะครับ กว้าง 83 ยาว 180 นะครับผม ตัวนี้ด้านข้างนะครับ จะเป็นไม้แผ่นเดียว แล้วก็ท็อปบนนะครับ จะเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับ หนา 2 เซนนะครับ 6 ลิ้นชักนะครับผม ด้านล่างก็จะมีกุญแจนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังใส่กุญแจไม่ครบนะครับ กุญแจหมด <laughs> ก็เดี๋ยวถ้าลูกค้าซื้อนะครับ เราก็ จัดการติดตั้งให้นะครับ ตอนนี้ อะไหล่หมดนะครับ ก็มีทั้งหมด 7 ลิ้นชักนะครับผม ใหญ่สวยนะครับ ไม้สวยนะครับ ตัวนี้เราทำสีด้านไว้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นขากึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับ ทั้ง 3 ด้านนะครับ แต่ละฝั่งแต่ละฝั่งเขาก็จะเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับผม ตัวนี้ราคาก็จะอยู่ที่ 45,000 บาทนะครับ หน้าโต๊ะลายไม้สวยมากนะครับผมเนี่ยครับ ทำสีด้านไว้โอ้โห ตัวนี้สวยจริงๆครับ ถัดมาจากไม้มะค่านะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นท็อปนะครับ ท็อปไม้ประดู่นะครับ ท็อปก็คือแผ่นหน้าบนนะครับ ไม้ประดู่แล้วก็ ด้านข้างนะครับ จะเป็นไม้ชิงชันนะครับผมด้านข้างด้านหน้านะครับ จะเป็นไม้ชิงชัน แล้วก็พื้นลิ้นชักจะเป็นไม้สักนะครับ อันนี้ลูกผสมนะครับ ลูกผสม3ไม้นะครับ ตัวนี้ กว้างนะครับผม กว้าง 83 เซนติเมตรนะครับ ยาว173เซนติเมตรนะครับผม โอ้โห ไม้ประดู่นะครับหนาๆนะครับ ตัวนี้ไม้หนานะครับ ตัวนี้ไม้หนา เกือบ2 นิ้วเลยนะครับผม ไม้หนา นิ้วกว่านะครับ เนี่ยครับ ด้านข้างก็จะเป็นพวกไม้ชิงชันนะครับผม ตัวนี้ก็จะรวมหลายๆไม้นะครับก็จะมีแต่ไม้มงคลไม้ชั้นนำไม้ดีๆทั้งนั้นเลยครับไม้ประดู่ไม้ชิงชันไม้สัก ครับผมกว้าง80ยาว174นะครับผมตัวนี้ราคาก็จะอยู่ที่ 45,000 บาทเช่นกันนะครับ หน้าโต๊ะก็เป็นไม้แผ่นเดียวนะครับหน้าโต๊ะเป็นไม้ประดู่นะครับไม้แผ่นเดียวแบบนี้นะครับ สวยมากนะครับผม7ลิ้นชักนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะครับ ขยับไม่ไหวนะครับหนักจัด เนี่ยครับด้านหน้านะครับไม้สวยๆเลยนะครับผมด้านหน้าครับไม้สวยมากนะครับผม และก็จะมาที่ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นไม้มะค่านะครับเป็นไม้มะค่าล้วนเลยนะครับผม เป็นไม้มะค่าล้วน4ลิ้นชักนะครับ หน้าโต๊ะก็จะเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับโอ้โห ไม้ลายสวย สวยแบบนี้เลยนะครับผมหน้าโต๊ะเป็นไม้แผ่นเดียวกว้าง60เซนติเมตรนะครับยาว120เซนติเมตรนะครับด้านข้างก็จะเป็นไม้แผ่นเดียวลายสวยๆแบบนี้นะครับผมและก็ด้านหน้าเป็นเยี่ยงไรด้านหน้าก็เป็นเยี่ยงนี้นี่เองก็เป็นไม้แผ่นแบบนี้ครับเดินเราเตอร์แบบนี้นะครับผมเป็นขากึ่งนะครับผม โอ้โหสวยนะครับสวย เด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ดีนะครับ3ลิ้นชัก มีที่สอดขาเข้าไปด้านในนะครับตัวนี้ราคาก็จะอยู่ที่ 22,000 บาทนะครับ ราคา 22,000 บาทนะครับสินค้าสมกับคุณภาพนะครับผมเรื่องคุณภาพไม่ต้องเป็นห่วงนะครับใช้งานชั่วลูกชั่วหลานนะครับและไม้พวกนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นไม้ที่ออกจากร้านแล้วจะไม่มีราคานะครับ ยิ่งอยู่ไปยิ่งนานนะครับไม้พวกนี้จะเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับผม เป็นไม้เศรษฐกิจยิ่งผ่านไปหลายปีราคาจะยิ่งทวีคูณสูงขึ้นนะครับเมื่อก่อนตัวละไม่กี่บาทนะครับ พูดถึงเมื่อก่อนตัวละไม่กี่บาทเมื่อก่อนนี้โซฟานะครับผมโซฟาไม้มะค่านะครับตัวละ 3-4 พันนะครับเดี๋ยวนี้ตัวละหมื่นกว่า 20,000 กว่าแล้วนะครับ 20,000 30,000 แล้วนะครับผมเผลอไปแป๊บเดียวนะครับ และก็ชุดนี้นะครับผม แน่เป็นชุดพยุงนะครับ6ที่5ที่นั่งนะครับ กว้าง124เซนติเมตรนะครับผมเก้าอี้จะเป็นไม้พยุงล้วนเลยนะครับเป็นไม้เก่านะครับ เนี่ยครับลายสวยๆแบบนี้นะครับลายเทพเลยนะครับผม โต๊ะกลมตรงกลางหมุนได้นะครับนี่ ตรงกลางหมุนได้นะครับ ตัวนี้หมุนคล่องมากนะครับถ้าไม่หยุดเขาก็จะหมุนอยู่อย่างนี้นะครับ ต้องเอามือแตะให้หยุดนะครับผม คือหมุนคล่องมากนะครับตัวนี้5ที่นั่งราคาก็จะอยู่ที่ 55,000 บาทนะครับผม สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ นี่ครับ สวยครับสวยมากสวยมากสินค้าที่ร้านก็จะสวยๆ ทุกรายการเลยนะครับสวยๆทุกรายการเลยชุดนี้ก็ยังรอเนื้อคู่อยู่นะครับผมยังรอเนื้อคู่อยู่ก็จะเป็นชุดไม้ชิงชันนะครับ นี่ครับ8ที่นั่งนะครับผม ไม้ชิงชัน8ที่นั่งกว้าง90ยาว2เมตรนะครับราคา 48,000 บาทนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูต่อไปเลยนะครับ มาแล้วครับผมมาต่อเลยนะครับผมเผลอแวบเดียวกระโดดมาตรงนี้เลยนะครับผม มาที่ชุดนี้นะครับโอ้โหอลังการงานสร้างโอ้โหเหมากนะครับผมชุดนี้ก็จะเป็นชุดไม้ชิงชันนะครับผสมไม้พยุงนะครับช่วงบนก็จะเป็นชิงชันช่วงล่างช่วงขานะครับจะเป็นไม้พยุงนะครับเป็นไม้เก่างานเก่านะครับ เป็นช่างมอนเมื่อปี 40 นะครับเขาบอกมาว่าอย่างนั้นนะครับ ชุดนี้1ชุดจะมี6ชิ้นนะครับตัวยาวยาวเมตร40นะครับราคาก็จะอยู่ที่ 49,000 บาทนะครับโหทำสีเงาไว้สุดสวยตะการตาเลยนะครับผมใครชอบแบบหรูหราผสมผสานแบบ ดูคลาสสิกโบราณนิดๆนะครับ แล้วก็จะมีรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นไม้พยุงแขนโค้งนะครับโอ้โหความสวยกินกันไม่ลงเลยนะครับแต่ว่าสีนี่คนละโทนเลยนะครับผมก็จะเป็นชุดนี้จะเป็นสีเงาโทนแดงนะครับชุดนู้นจะเป็นสีด้านโทนดำนะครับผม มาที่ชุดนี้นะครับจะเป็นแขนโค้งนะครับผมชุดรับแขกแขนโค้งไม้พยุงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานโบราณงานเก่านะครับผมเป็นไม้เก่างานเก่านะครับไม้ก็จะสวยนะครับเรื่องหดเรื่องห่างนี่ไม่ต้องคุยกันเลยนะครับผม เรื่องหดเรื่องห่างนี่หมดสิทธิ์เลยนะครับผมตัวนี้ ราคาก็จะอยู่ที่ 68,000 บาทนะครับเอาไว้เจ็บน้ำแฟเจ็บน้ำกาแฟนะครับไม่ต้องรีบนะครับไม่มีใครแย่งพูดนะครับเอาไว้จิบน้ำกาแฟนะครับจิบชานะครับหรือว่าเอาไว้ เลี้ยงแขกนะครับ รับแขกนะครับเอาไว้สะสมนะครับเอาไว้สะสมนะครับชุดนี้สวยมากนะครับสวยมากๆสวยมากๆสองชุดนี้ครับสวยมากเดี๋ยวก็จะพามาดูชุดนี้เลยนะครับไม้ประดู่นะครับชุดนี้จะเป็นไม้ประดู่ล้วนนะครับผม ไม้ประดู่ล้วนนะครับแผ่นใหญ่ๆเลยนะครับประดู่ล้วนเลยครับ1ชุดก็จะมี6ชิ้นนะครับผม 1ชุดมี 6 ชิ้นโซฟาใหญ่เริ่มเทิมเลยนะครับ ชุดนี้ราคาก็จะอยู่ที่ 75,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูราคาย่อมๆลงมาอีกครับ ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ชุด 4 ชิ้นนะครับผม เป็นชุด 4 ชิ้นนะครับ ไม้มะค่า 4 ชิ้นนะครับ โซฟายาว 2 เมตร แล้วก็มีเก้าอี้เดี่ยว 2 ตัวโต๊ะกลาง 1 ตัวนะครับ ชุดนี้ไม้แผ่นเดียวทุกที่นั่งเลยนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 32,000 บาทนะครับ ใครพื้นที่จำกัดนะครับ พื้นที่ จำกัดต้องการแค่ 4 ชิ้นก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับผม หรือว่าไม่อยากได้ตัวยาวอยากได้แค่ตัวเล็กนะครับ ตัวเดี่ยวนะครับ เก้าอี้เดี่ยว 4 ชิ้นแบบนี้ก็มีนะครับผม 4 ชิ้นแล้วก็มีโต๊ะกลาง 1 ตัวนะครับ ก็จะเป็น 5 ชิ้นนะครับผม เป็นไม้มะค่าล้วนทั้งชุดเลยนะครับ ชุดนี้ราคาก็จะอยู่ที่ 27,500 บาทนะครับ 27,500 บาท มีเก้าอี้เดี่ยว 4 ตัวโต๊ะกลาง 1 ตัวนะครับ แยกตั้งตามมุมต่างๆ ได้เลยจะเอาไว้มาตั้งล้อมวงกันได้เลยนะครับผม ชุดรับแขกของเรานะครับ ก็จะมีมากกว่านี้อีกหลายชุดนะครับ แต่เรื่องเวลาอันจำกัดก็ขอเพียง ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายวิดีโอให้ดูอีกหลายรุ่นนะครับผม นี่เลยครับโอ้โหลายสวยๆเทพๆนะครับ ถ้าชอบแบบนี้นะครับ ก็มาที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรา บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> โอเคครับผม สวัสดีครับ